ครับสำหรับวันนี้ครับเรามาดูหัวใจแห่งคุณภาพเสียง ในการออกแบบติดตั้งระบบเครื่องเสียงในรถ Alphard ตัว สี่สิบ นะครับอันดับแรกนะครับหนึ่งนะครับเรามาเลือกลำโพงนะครับ ให้เหมาะสมกับระบบ system ให้เหมาะสมกับ character ของเพื่อนสมาชิกแต่ละท่านแต่ละท่านนะครับวันนี้เลือกลำโพงของทางค่าย Helix นะครับแบรนด์เยอรมันนะครับมาทำการติดตั้งสองนะครับเลือกตำแหน่งในการออกแบบติดตั้งนะครับให้เหมาะสมกับรถแต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อโดยเฉพาะเจ้าตัว Alphard ตัว สี่สิบ นี่นะครับเราได้ทำการนะครับออกแบบติดตั้งเจ้าตัวแผ่น damp นะครับดูงาน damp ของทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์นะครับและที่ประเด็นสำคัญนะครับตำแหน่งในการติดตั้งนะครับในรถเจ้าตัว Alphard นะครับตำแหน่งในการติดตั้งอยู่ค่อนข้างต่ำเพราะฉะนั้นนะครับเพื่อให้ได้มิติและที่เสียงที่ชัดเจนนะครับทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์ครับเราได้ทำการปรับองศาเพื่อทำการยกระดับวิธีเสียงนะครับในรถ Toyota Alphard ตัว สี่สิบ คันนี้นะครับและนอกจากนั้นนะครับเราจะได้นำเทคนิคนะครับในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัว Extra Link เข้ามาติดตั้งในระบบเครื่องเสียงยนต์นะครับนี่คือขั้นตอนและหัวใจนะครับในการออกแบบติดตั้งระบบเครื่องเสียงรถ Toyota Alphard ตัว สี่สิบ คันนี้นะครับ สำหรับอุปกรณ์นะครับที่เราได้ทำการติดตั้งเข้าไปนะครับจะทำงานไม่สมบูรณ์นะครับถ้าเราไม่ทำการออกแบบติดตั้งตัวตัวชุด power หรือชุดแผงฟิวส์นะครับให้มีความแข็งแรงนะครับเพื่อจ่ายกระแสนะครับได้อย่างสม่ำเสมอนะครับเรามาดูขั้นตอนและเทคนิคในการออกแบบติดตั้งตัวตัวชุดแผงฟิวส์ของทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์ครับซึ่งมีความสำคัญมากนะครับต่อคุณภาพเสียงดูครับต้องนำนะครับเลือกตำแหน่งที่เหมาะสมนะครับในการออกแบบติดตั้งตัวตัวชุดแผงฟิวส์ง่ายต่อการ service พร้อมกับทำการสร้างเพจขึ้นมาใหม่นะครับเพื่อมารองรับโครงสร้างตัวตัวชุดแผงฟิวส์นะครับเวลารถมีการเคลื่อนตัวพวกเนี่ยมันจะไม่เกิดการสั่นคลอนนะครับแล้วดูมาตรฐานในการวายสายทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์ครับก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยแล้วครับสำหรับขั้นตอนและเทคนิคในการออกแบบติดตั้งตัวชุดแผงฟิวส์ในรถ Toyota Alphard คันนี้นะครับ ครับสำหรับหัวใจและเทคนิคนะครับในการออกแบบติดตั้งระบบเครื่องเสียงนะครับ ในรถ Toyota ตัว Alphard นะครับตัว สี่สิบ คันนี้ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เพื่อนๆสมาชิกก็ได้เห็นเทคนิคในการปรับองศาของทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์ครับก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราไปทำการทดสอบมิติและวิธีเสียงกันดูนะครับว่าหลังจากที่เราได้ทำการปรับองศาพวกเนี่ยมันให้มิติและวิธีเสียงได้ชัดเจนขนาดไหนนะครับเดี๋ยวเราไปทำการทดสอบฟังดูนะครับ
Will you and your friend come around? You and your friend gonna get on down. You and your friend come around. Oh, you and your friend gonna let me down. Yeah, if you talk to one another, I'm a hungry man.
ครับ หลังจากที่เราได้ทำการทดสอบฟังนะครับ ได้ soundstage นะครับความกว้างนะครับ ความลึกนะครับ ฟังรู้สึกเป็นการผ่อนคลายนะครับ เพลิดเพลินกับรายละเอียดของชิ้นดนตรีนะครับ นี่คือขั้นตอนและก็เทคนิคนะครับ ที่ทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์เราได้นำเทคนิคในการปรับองศา เพื่อทำการยกระดับเวทีเสียงในรถ Toyota Alphard ตัว สี่สิบ กันนี้ก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับสำหรับเพื่อนสมาชิกท่านใดนะครับ ที่ใช้เจ้าตัว Toyota ตัว Alphard นะครับ อยากจะได้มิติและเวทีเสียงนะครับ ฟังได้ชัดๆ ได้ percussion นะครับ ฟังได้หลากหลายสไตล์นะครับ ก็เชิญได้ที่ OverhronSound ราชพฤกษ์นะครับสำหรับโปรเจกต์ในการออกแบบติดตั้งระบบเครื่องเสียงในรถ Toyota ตัว Alphard ตัว สี่สิบ อันนี้ก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับ ครั้งหน้าถ้าเรามีโปรเจกต์ใหม่ เราก็จะมานำเสนอให้เพื่อนสมาชิกได้ชมในคลิปต่อไปนะครับ จาก OverhronSound ราชพฤกษ์นะครับก็ขอให้มีความสุขกับการฟังเพลงนะครับ อย่าลืมฝากกดติดตามด้วยนะครับ